ขยายต้น Monstera ค่ะ ต้นใหญ่ใบใหญ่มากงามมากนะคะ เอามาจากบ้านหลานนั่นแหละบ้านยาย
ย่า
ต้นใหญ่
ย่าถือไว้ก่อนหน่อยจะไปหาอะไรมาขุด
มา ตัดแต่งได้ ประมาณ 1 2 3 4 5 ประมาณ5ต้นค่ะ5ต้นแล้วก็จะปลูกรวมกัน กระถางละ2ต้น บ้างต้นเดียวบ้างต้นไหนใหญ่ก็จะเอาต้นเดียวนะคะ วันนี้วันที่ 28 กุมภานะคะ ก็จะดูว่า จะปลูกกี่วันกี่เดือนที่จะ ติด รากติดต้นขึ้นมาสวยงาม ขยายพันธุ์ได้ต่อไปสวยๆค่ะ ได้ต้นไม้สวยต้นไม้ Monstera นี่ฟอกอากาศไหม
จ้ะ
เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ ชอบมากใบใหญ่ ใบเป็น เขาเรียกว่าใบ อะไรใบฉลู ใบสอด บ้านยายเรียกว่าใบมันสอด เป็นหูจงโปงจงเป้งอยู่นี่ ใบใหญ่ยังกับหูช้าง อะไรปักมือ
เอา
เวลาเราตัดเอ้ามันมีหนามอะไรมาจากไหน
เอา
เวลาเราตัดออกมาเราก็จะ ทาด้วยปูนนะคะจะเป็นปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้ค่ะนี่ค่ะทา มีรอยแผลรอยตัดที่ไหนเราทาให้หมดเลย แล้วเราก็ผึ่งไว้ให้แห้งก่อนนะคะ แล้วจึงจะไปลงใน กระถาง
จะแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้ลงกระถางเลยก็ได้
ตอน นี้เตรียมกระถางแล้วค่ะ เตรียมกระถางแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ต้องลงดินให้เรียบร้อยเลย ก็จะได้1 2 4 5ต้นนะคะ กำลัง
กล้องมันก้มหน้าเกินไปแล้วนั่น
ดึงมา นี่ค่ะสวยสวย
อืม
สวยมาก
เดี๋ยว
เอ๊ะมันน้ำอยู่ไหนวะเนี่ย
อืม
มัน เวลาจับมันจะ
นะ
ติดมือปั๊บปั๊บอยู่เห็นไหม
มันอย่างนี้
นี่ตรงปลายนิ้วหัวแม่มือนี่
ก็ล็อกไว้ โอเคได้แล้ว
นิ้วไหนเนี่ยนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งที่
หรือนิ้วชี้
ไอ้นิ้ว นาง
โอเค
อยู่ตรงนี้แหละ ที่ว่ามันออกแล้ว
ขยับไปอีกนิดนึง
นี่ออกแล้วลูกออกแล้วมันไม่
อืม
ออกแล้ว เหมือนมันมีหนามนะมันหนามจากไหน เหมือนหนามปักหนามตำ
โอ้
ทั้งสองคนช่วยกันนะคะ
รากลึกมาก
หลากดูหลาก
ไม่เป็นไร
อันนี้ปลูกมาแล้วถึง2 ปีไม่ปลื้ม
ถึงอยู่นะนานนานแล้ว
ถึงอยู่ด้วยเนาะ จะลืม2 ปีแล้วค่ะได้มา2 ปีแล้วไปหาซื้อตลาดมันก็โอ้มันอยู่ตรงขอบใบมันนี่เองขอบก้านมันนี่เองนี่เป็นหินเป็นน้ำอยู่ นี่ เป็นเล็กๆ2 ปีแล้ว เขียวมากเลย ชอบต้นไม้ใบ ปลูกง่ายกว่าดอก ดอกให้ดอกแล้วก็ร่วงก็โรย ถ้าเป็นใบนี่ชอบมาก เดี๋ยวเอาปูนทาอีกก่อนนะคะมันจะแห้งก่อน ปูนแห้งแล้วจึงจะเอาลงปลูกค่ะ ทาแล้ว ตัวนี้นั่ง ตัวนี้ทาแล้ว ว่าเวลามันหนีรุนแล้ว มันจะลงอยู่ในมือเศร้ากับว่าเพิ่นกับว่าก่อน คุณไปสำละเลาะหัวคุณ ค่ะ
อุ๊บ โอ้ ขยายพันธุ์
การที่เราใช้ปูนทานี่คือเป็นการป้องกันเชื้อรานะคะ
เข้ากล้อง
ไม่ให้มีเชื้อรา เราจะทำแบบนี้ทาบางๆก็ได้ ทาทั้งสองข้างเลย
ปูนขาว
จะเป็นปูนขาวหรือปูนแดงก็ได้นะคะ การทาปูนต้นไม้ที่เราทำให้มันมีบาดแผลแล้วต้องทาด้วยปูน จะป้องกันเชื้อราได้ เสร็จแล้วเราปลูกเราอาจจะเอาปุ๋ยเร่งรากเร่ง ใบ ลำต้น ตอนนี้ก็ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ไปแล้วค่ะ พร้อมทุกอย่างเลย ปีนี้สังคายนาต้นไม้ใหม่หมด ไม่ออกลูกออก เต้าก็ทำหมดเลย ปีหน้ารับรองไม่ได้กินมะม่วงแล้ว
รากไหล
โอ้ ต้นใหญ่เถอะปื้ม นี่ได้กี่ต้นแล้วนี่หนึ่ง
ตัดใบต้นไปเลย
สอง เดี๋ยว
ย่าเฮ็ดย่า
ตรงนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ ห้าได้หก
เกือบนั้น
ขยายได้หกเลย <laughs> มันแตก
นี้เดี๋ยวตัดต้นนี้
มันแตกหน่อออกมา
จากนั้นเราก็ เอาขึ้นใหม่ไหมลูกนี่ไม่ต้อง เอาดินเก่ามันเลยบ่
เอาขึ้นใหม่ก็ได้
แล้ว
ติดตั้ง ยกไปทางนู้นไหมอ่ะหรือว่าไง
ต้นเอา
นี่
รอดูคลิปต่อไป ปึ๊บ
เดี๋ยวนะย่าทำให้หมดก่อน เดี๋ยว
ทาให้เสร็จนะ
ต้นตอนี้ <coughs> ต้นตอเราก็ตัดแล้วก็ทาปูนเหมือนกันนะคะ มันเป็นต้นตอนะคะต้นตอต้นกำเนิดต้นแม่ต้นพ่อ ต่อไปบ้านหลังนี้ก็จะมี อากาศปลอดโปร่งสดใส ไร้สารพิษค่ะ เพราะว่า มีสเตอร่าหลายมอนสเตอร่า นี่ค่ะ แล้ว
อีกฝั่งนี้อีกฝั่งนี้ มีกดหยุดก่อน
โอ้ย เสียงชัดไหมปื้ม
ติดไมค์ได้ไหมนะ ได้ติดไมค์ได้ไหม
ไม่เจ็ด
ของลุงเปียกนั่นต้องตัดออกเลย
โอ้ย
เอารู้ใจกันจะอายกันเถอะเนาะ
โอเค
อากาศปลอดโปร่ง
อากาศปลอดโปร่ง
เอาไว้ฟอกกินตดค่ะ
เอพินมาอยู่
เสียงใช้ได้แต่ว่ากินต้องปรับปรุง เสียงใช้ได้แต่กินต้องปรับปรุง
กินไม่มีแล้ว ถ้าเสียงดังไม่กินหรอก
โอเค
คนงามเมียนก้มเป็นผู้สาว